สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เราสองคนก็จะมากิน เห็ดนางฟ้านึ่งกับข้าวเหนียว จิ้มแจ่วค่ะ นี่มาดูกันให้ชัดๆเลยนะว่ามันน่ากินแค่ไหน อันนี้นะคะ เห็ดนางฟ้าแม่ตั๊กปลูกเองกับมือเลยนะ ปลูกง่ายมากๆ เดี๋ยววันหลังจะสอนวิธีปลูกให้กับน้องๆค่ะ จะได้เอาไปให้คุณพ่อคุณแม่กินเนาะ ส่วนนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดเวอร์ทำเองเลยนะ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวร้อนๆจ้า เว้ยน้ำลายไหล น้ำลายแบบอืมสอแล้ว เราเริ่มกินกันดีกว่าไหมชินบี ชินบีน่าจะหิวแล้วล่ะ มา เรามากินกันเลยชินบีน่ากินมากอืม แจ่วรสเด็ดมาก ข้าวเหนียวสักหน่อย เผ็ดมากเลยทุกคน น้ำจิ้มรสเด็ดนี่มันแซ่บจริงๆ วันหลังบอกสูตรนะ อืม อร่อยจังเลย เห็ดสดๆ ปลูกเองกับมือเนี่ย ต้องมีข้าวเหนียวด้วยนะ ถึงจะเข้ากัน เผ็ดมาก เผ็ดระเบิดเลย จบไปแล้วนะคะสำหรับการกินเห็ดโชว์ของเราค่ะ อิ่มแปร่กันเลยทีเดียวนะคะ ทั้งเผ็ดหมดน้ำไปสองแก้วชินบีหมดน้ำไปกี่แก้ว
ตรงถึงตรงนี้
มันเผ็ดเผ็ดมันแต่ว่ามันแซ่บมันหยุดไม่ได้นะ
ขอน้ำหน่อย
โอ้โหขอน้ำอีกแล้วแสดงว่ามันแซ่บมากจริงๆนะคะ นี่ มีใครคิดถึงน้องสนบ้างทำไมน้องสนถึงไม่มาหรอ เพราะว่าน้องสนกินเห็ดนางฟ้าไม่เป็นค่ะ ก็เลยไม่ได้ให้ออกคลิปด้วยนะคะ วันนี้ใครคิดถึงน้องสนกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ พรุ่งนี้เราจะกินอะไรดีเอ่ย ส้มตำอ่ะเดี๋ยวให้เลือกดีกว่า หนึ่งส้มตำ สองมะนาว สามขนมค่ะ ถ้าอยากให้เรากินอะไรคอมเมนต์เลยนะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย